พามาทำเมนูง่ายๆอีกหนึ่งเมนูนะครับ หมูผัดหอมใหญ่ครับ เริ่มตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยแล้วก็พริกกระเทียมโขลกนะครับ ลงไปผัดให้เหลืองหอมก่อนเลยครับ
มือใครก็ทำได้
แล้วก็ตามด้วยเนื้อหมูที่เราหั่นไว้นะครับ
ไม่ต้องวุ่นวาย
ผัดเนื้อหมูให้สุกเลยครับ
ทุกมื้อไปเลย ต้ม
เมื่อเนื้อหมูเริ่มสุกสัก 60-70% นะครับ ผมก็จะใส่หอมใหญ่ที่ซอยไว้นะครับ ลงไปผัดต่อได้เลยครับ
ร้อนเสิร์ฟปุ๊บหมดปั๊บคน
เนื้อหมูของเราก็จะได้ไม่ overcook หรือสุกจนกระด้างเกินไปนะครับ
แค่ไหนก็ร้อน เราพาแปลง
ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ ให้ขลุกขลิกขลุกขลิกหน่อยแล้วก็ปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรมเลยครับ
แพงขอแค่ใจรัก กับเกียรตินี่แหละ ข้าวหมดหม้อ
ตามต่อด้วย
เพราะว่าอร่อย
ซอสปรุงรสครับ
บ่อยๆจะได้หัด
น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ
กลิ่นหอมลอยไปถึงหน้าปากซอย
ผงปรุงรสครับ
ใครทำอะไรกินกับฝีมือเราไง
ผัดทุกอย่างให้ละลายเข้ากันอีกทีนึงครับ
เปิดข้าวหมดหม้อแล้วจะอยากลองหัดปรุงหัดชิมหัดหั่นสักวันจะเก่งกินเองได้ทุกวัน
รู้สึกว่าสีสันยังจืดๆไปหน่อยก็ใส่ ซีอิ๊วดำหวานลงไปอีกเล็กน้อยนะครับ สีสันก็เริ่มน่ากินขึ้นมาแล้วครับ
ครัวมันยุ่งยากเปิดข้าวหมดหม้อแล้วจะอยากลองหัด
ใครจะใส่ต้นหอมหั่นท่อนลงไปอีกก็ได้นะครับ เพิ่มกลิ่นหอมขึ้นไปอีกครับ เมนูนี้เราจะเรียกว่าหมูผัดหอมก็ได้นะครับ ทั้งหอมใหญ่และต้นหอมเลยครับ
ข้าวหมดหม้อ
เป็นอีกหนึ่งเมนูอร่อยๆนะครับ ราดข้าวสวยร้อนๆทำกันแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ ข้าวหมดหม้ออีกหนึ่งเมนูแน่นอนครับ
ปากซอย